นี่เศรษฐีพันล้านนอกระไรอยู่ดิ
เศรษฐีพันล้าน ป๊าดอันนอไหมค่ะ
ดารานพรัตน์เนาะตัวนี้เนาะ
ดารานุภรัตน์
นพเก้า อันนี้มงคลปฐม
จ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ สวนบอนสีของคุณลุงแหลมนะคะพิกัดของสวนคุณลุงอยู่ที่ไหนคะตรงนี้
อยู่เว้าเล่าได้บ่
ได้ค่ะเล่าเลยก็ได้ค่ะคุณลุงคะ
<laughs> คือไอ้อยู่บ้านหนองบัง อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะคุณผู้ชม
ครับ
มื้อนี้สิพามาเบิงมาชมบอนสีของคุณลุงก็คือคุณลุง
เออ
เลี้ยงสะสมไม่ได้ขายเด้อค่ะ
แม่นครับบ่ได้ขายครับ
มีแต่ ไม้เทพแล้วก็ไม้แบบโบราณ
เออ
เดี๋ยวจะให้คุณลุงพาชมด้านหน้าก่อนเนาะด้านหน้าหรือด้านท้ายด้านท้ายเนาะ
ครับ ครับ
ไม้เทพๆนะคะมาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะมีอย่างแน่เนาะค่ะคุณลุงขา
ไอ เอาต้นใดก่อนเนาะครับเด นี่บ่
แมนค่ะ
อันนี้เทพเทวฤทธิ์ครับ
เทพเทวฤทธิ์นะคะโอ้โห
ครับเทพเทว้ฤทธิ์
โอ สวยมากๆเลย
เออ ไอ อันนี้ดาราไล่
ดาราลายเนาะค่ะ
เออ อันนี้ก็ไอรัตนศิลป์
รัตนศิลป์บอนป้าย
ครับอันนี้ไอ งามวงว่าน
งามวงวานป๊าดงามขนาดเลยค่ะอันนี้คุณลุงเลี้ยงโดนไหมคะได้ฟอร์มแบบนี้
ใบบักใหญ่ ประมาณ5-6 เดือนครับ
5-6 เดือนเนาะงามวงวานนะคะ
ครับผม อันนี้อัน เนี่ยก็ดังๆไหมชายชน
ชายชน
อ่า
ไม่ยอดฮิตตลอดกาลค่ะชายชนนี่
เออ ถ้าเพิ่นเขียวหน่อยเพิ่นจะใหญ่บ่ค่อยหลาย
จ้า
เออถ้าเพิ่นป้ายแดงหลายๆเพิ่นใหญ่ซ่าจังหน่อยดอก
จ้าแดงหลายๆมหาชัยโอ้โห
อันนี้มหาชัย ครับ
งามมากๆเลยค่ะ
เอออันนี้อัน เพชรบุพา
เพชรบุปผา
ซื้อมาตัวละ15,000คนนี้เลย
จ้าอันนี้ให้ลูกให้นอจักเทือไปเนาะค่ะ
บ่ทันจักเจียเพิ่นอยากเลี้ยงใหญ่ซ่าจังหน่อยอันนี้
จักเดือนไปค่ะเนี่ย
ประมาณ5-6 เดือนแล้วครับ
ประมาณ5-6 เดือนนะคะ
เพชรสุวรรณโชติ
เพชรสุวรรณโชคป๊า
ครับ
ดอันนอเพิ่นแม่ค่ะมางามคักแท้
แม่นอันนี้ไอ้พรเจ้าสัว
พรเจ้าสัว นอกะหลายหลายเนาะค่ะ
แม่น แต่ว่าบ่ค่อยได้พาปานใด
จ้า
อันนี้อันอิหยังก็บ่ค่อยเห็นเนาะ
อีหยังนอ
ระยองจังหวัดระยองแต่กี้งามๆมันไอ้ใบมันหลุดมันสิเกิดนอนนะ
ตับจังหวัดระยองน่าจะลงหัวแล้วล่ะค่ะลุง
แม่น อันนี้นำโชค
นำโชค
ศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองหนางามแห้งค่ะ
อันนี้อันมิ่งมเหสีนี่
มิ่งมเหสีเนาะค่ะ
แน่นอนหลายๆดอก <laughs>
หน่อเยอะเยอะ
อันนี้ดารานพรัตน์
ดารานพรัตน์เนาะค่ะ
ครับ
ด้านนี้นะคะ
ตัวนี้ไอ้แสนคำแม่น
แสนคำแมน
อันนี้คุณไกร
ขุนไกรนะคะถ้าไม่ป้ายเขาจะเรียกว่า
ไอ้ แมน
นกสุดแสวง
นกนี่ไอ้มันจะมีนกแสวงอีกอยู่
จ้า
อันนี้เศรษฐีพันล้านนอกระไรอยู่เด้
เศรษฐีพันล้าน ป๊าดอันนอแม่ค่ะ
<laughs> อันนี้รัตนสินบ่ไป
รัตนสิน
รัตนสินเขียว
อ๋อสายเขียวๆแบบนี้ก็มีเนาะค่ะ
ถ้า สีเขียวหลายมันสิใหญ่เร็ว
จ้า
อันนี้อันบอนโบราณบ่งจักซื้อเพิ่นดอก
อันนี้บอนโบราณเนาะค่ะ
ครับอันนี้ไอ้เอียงก็ไอ้ศิลานักปราชญ์
ศิลานักปราชญ์โอ้
ด่าง นี่ศิลานักปราชญ์ไม่ด่าง
หนางามแห้งค่ะคุณลุงค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ศิลานักปราชญ์เนาะค่ะ
ครับ
ตอนนี้คือเมืองเกาะเกร็ดเนาะค่ะแต่ว่าเผือก
แมน
แบบโอ้โห
<laughs> อาจจะบ่รอด
เกือบทุกใบเลย ไม่โตแต่อาจจะเลี้ยงไม่โตเนาะค่ะเลี้ยงยากค่ะขัดเผือก
แมนครับ เลี้ยงยากจังหน่อยอันนี้บน สามัญประจำบ้านม่านนางพิมพ์นี่
ม่านนางพิมพ์
แมนนอมันกำลังไหล
อ๋อแบบว่าคุณลุงบ่ค่อยได้พาหัวก็จะปล่อยแบบว่าให้เขาเกิดนอ
แมนเคยพาคือกันแต่ว่ามันก็เน่าแน่ได้แน่
จ้า
อันนี้ไอ้ อะไรนะ อุสามณี
อุสามณี ป๊า
แมน
ด
อุสามณี
เบิ่งความงามเด้อค่ะงามขนาดเลย อุสามณี
ถาแต่นอเพิ่นทะเล
จ้า
อันนี้แสนสรานลม
แสนสลาลม
นี่นอเพิ่นเนี่ยเนาะ
นอสวยมากๆเลยค่ะ
อันนี้ไอ้เอียงก็
นพเก้าจ้ะ
นพเก้า กำลังมีนอ
นพเก้าโอ้ใหม่คุณลุงมีแต่แบบเทพๆเลยเนาะค่ะ
<laughs> อันนี้เจ้าล้านช้าง
เจ้าล้านช้าง
ตัวนี้ นี่ตัวนี้ อันนี้เจ้าแฟฟ้ารั่ว
เจ้าหยังก็ค่ะเนี่ย
ฟ้ารั่ว
เจ้าฟ้ารั่ว
อันนี้ปิ่นปทุม
ปิ่นปทุม
ปิ่นปทุมนี่ให้นอยากจักหน่อยนะ
จ้า
อันนี้ ไอ้เบญจรงค์น้ำทอง
เบญจรงค์น้ำทองว่าผิดเด้อค่ะเมื่อกี้
แม่นะ นี่ต้นใหญ่มัน
อ๋อเพิ่นมีนอแล้ว
นี่ต้นแม่เพิ่น
อ๋อนี่ต้นแม่เนาะค่ะ
นี่ต้นแม่
โอ้สวยมากๆเลยค่ะเพิ่งเคยเห็นพร้อมโตค่ะ
บ่
แม่นค่ะปกติจะเห็นแต่ใส่เล็กๆอ๋อโตมาสวยจัง
อันนี้หางหงราคาสูงมาก
หางหงส์อันนี้คุณลุงได้มาเท่าใดค่ะตอน
15,000
15,000เนาะ
แมน
ตอนนี้ใหญ่แล้วเนาะค่ะ
ใหญ่แล้วเขามาไอ้หย่อนนอนไปขายได้หลาย
อ๋อค่ะ
บาทแน่ละดิหลายหมื่นแล้ว
นอก็สวยสวยเด้อค่ะ
แต่ว่า อันบ่มีนอก็บ่ได้ขายหรอกว่าแต่ขายแต่ยังมีนอ
อัน หางหงส์นี่คุณลุงเลี้ยงโดนปานใดคะจั่งได้ฟอร์มแบบนี้
ตัวนี้ประมาณ6 เดือนครับ
ประมาณ6 เดือนเนาะค่ะโอ้แต่โตมาเขาจะสวยแบบนี้
แมน ช่วงนี้ไอ้
บอนโบราณ
ยังก็หะหงเหิน
หงเหินเนาะค่ะ
หงเหินป้อมก่อ
ป๊าดดงหงเหินตัวนี้ไหม
อันนั้นก็ไอ้พระนคร
พระนคร
ดงพระนคร
สะออนนั่น <laughs> สะออนบอนคุณลุงค่ะ <laughs> มีแต่งามๆ
อันนี้นกสุดแสวงเด้อนี่เด้อ
จ้านกสุดแสวงนะคะ ก็คือทาคาแผงจากคุณไกรเนาะค่ะ
แพงมาจากขุนไกร ไอ้น่าจะเป็นนารีบุรพา แต่กินนี่ต้นใหญ่พาแล้วเพิ่นขายย่ายเพิ่นลักขายเด้อ ก็เลยเหลือแต่ต้นน้อยเหลือไว้
อ๋อค่ะนารีบุรพานะคะด้านนี้นะคะ
แม่นแม่นแม่น
หงเหิน คุณนะลูกอันหงเหินบักหลายเลยค่ะ
อันนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน
ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนบอนโบราณ
แม่น
พระนครคุณลุงไหมตาโถดโพ
โพดโพตี
ด้านนี้มีอย่างแน่นอค่ะ
นางเสือดาว
นางเสือดาวเนาะค่ะ
อันนี้จักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิ
เจ้าจักรพรรดิ
อันนี้ลูกไม้บูจักแบบนี้
ค่ะ
จักซื้อยัง อันนี้ก็ลูกไม้เด้อ งามดีเนาะ
แม่นค่ะลุงใหม่มางามค่ะแขค่ะหวานหวาน
อันนี้นางวิชุดา
นางวิชุดา
เขาไม้แก้ว
เขาไม้แก้วเขาไม้แก้วนี่สวยมากๆเลยเนาะ
แมน แมนครับ อันนี้จำซื้อบอกใครได้เลยมันคือกันก็พกหลงไหล
แม่นค่ะ
อันนี้ก้มนี่คุณขจรเดชนี่
คุณขจรเดชนะคะ
แมน อันนี้ไอ้ฮานุมไอ้ชมพูพานคลองเมืองใบยาว
จ่าชมพูพานคลองเมือง
อันนี้พระพญานาคราช
พญานาคราช
เพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสีไม่ป้ายน้อยเพิ่น
จ้า
เพชรเจ็ดสีป้ายน้อย
ป้ายน้อยป้ายน้อยแต่ก็ป้ายอยู่เด้อ
เห็น ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎ
ด่างแน่บ่ด่างแน่
จ้า ด่างน้อยแต่ด่างนะคะ
อันนี้ เขาซื้อในน้ำมันได้มาในน้ำหนุมานออกศึก
ปาด มาสะอ่อนแถบบัดนี้
อันนี้หนุมานเอียงภูเขาเฝ้าคือมันเอียงเหรอ
หวานๆนี่บ่เขาเฝ้ากับอมผ้าผ้าค่ะจะมีความคล้ายกัน
แมน แมน อันนี้นกหัสดายุ
นกหัสดายุ
นางเสือดาวอันนี้ไอ้
นางเสือดาว
ก็เอิ้นเอียงเนาะนิลละเอกอย่างนี้แหละ
จ้า
อันนี้ไอ้สีปาด
สีปราด
แมน
ว้าวแต่ละตัวมีแต่งามๆ
ตัวนี้ไอ้ พญามนโอ้ยพ่อแมน สีเทพรักษ์
สีเทพารักษ์เนาะค่ะ
แมนครับทรัพย์มณี
ซับมณี
น่าจะเป็นมหาราชา
สมิงพระรามกับมหาราชาอยู่ในกระถางเดียวกันเนาะค่ะ
แมนย้ายแล้วจับจุ่มเลยเด้
จ้า
อันนี้ไอ้เอียงก็ไอ้
มนสวรรค์
มนสวรรค์ อันนี้ไอ้เอียงก็ไอ้
ตัวนี้คือท้าวมหาพลบ่คะ
แมนท้าวมาพลเขาจะกัดจากปลายใบไปนี้
จ้า
แต่ถ้าเท้าหิรัญพนาสุนเขาจะจากกัดจากสะดือออกไป
สะดือออกไป
มันคือกันบางคนก็ขายผิดขายถูก
โอ้ จ้า
อันนี้ลูกไม้
ฮ่าลูกไม้บ่ค่ะนี่
แมน
ป๊าดลูกไม้หยังมางามคักแท้ค่ะ
อาจารย์คง
อาจารย์คงเนาะค่ะ
แมน อันนี้อัน เมษาฤดีรับมาในนามเมษาฤดี
เมษาฤดีเนาะค่ะ
แมนไก่ฮาวาย
ไก่ฮาวาย
ฟลอริดาหรือฮาวายนี่แหละ
จ้า
ฟลอริดาซะ
ตัวนี้นางรากสดนะคะ
นางรากสด
นางรากสดเดียนนอมาหลายค่ะแค่นอค่ะ
เกิดนอแน่พาแน่เอามาจุ่มใส่กัน
จ้า
<laughs> คาดเฮ็ดหลายกระถาง
สวยมาก
อันนี้อสงไขยไอ้ตะกี้ใบมันงามบัดนี้เพราะมันเป็นนอมันใบมันเลยยุบมันมิตรนอขึ้นอย่างเดียว
จ้า
เขาเอาไปขายประมาณ
อสงไขย
จริงๆก็บ่ได้ขายดอกไม้เขาว่าไอ้บางที่มีคนอยากได้เขาก็เอาไปให้กันนะ
หมายถึงแบบคนแวะเวียนเขามาหาสิแม่นบ่ค่ะ
แมน คือ อันนี้หลวงราชเสน่หา นี่กลุ่มนี่
หลวงราชโอ้โหคุณแม่หลวงราช
แมน
สวยมากเลี้ยงโดนปานใดเนาะจังได้ฟอร์มแบบนี้ค่ะคุณลุงคะ
แน่ว่าซื้อหัวมาเนาะ
ค่ะ
อันนี้เลี้ยงไว้เดือนประมาณ2 เดือน
โอ้โห
แน่ซื้อแต่หัวมาปลูกกับรถ
ฟอร์มสวยมากเลยค่ะ
แมนครับ
อันนี้เลี้ยงด้วยหัวมากแม่นบ่ค่ะ
แมนซื้อหัวเขา
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นอิหยังก็
มหาพลบ่
มหาพลมหาพล
ด้านนี้ก็มหาพล
มหาพลเพิ่นสิคือกันกับนายเมืองเด้อ
จ้า
นี่สงสัยสิเป็นอันนึงกับนายเมืองอันนึงมหาพลมันเป็นฝาแฝด
คล้ายๆกันเนาะค่ะ
แมนแยกยาก
มีความคล้ายกันด้านนี้เป็นนาง
เพราะว่ามันงามไหม
วิชุดาเนาะค่ะด้านนี้
มันคือไล่สินไหมเนาะ
สวยมากๆค่ะเหมือนลายผ้าไหมเนาะ
อันนี้เป็นกลุ่มไอ้ทอหน้าองค์หญิงทอฝัน
องค์หญิงทอฝัน
ครับ
โอ้โหมีแต่งามๆเลย
อันนี้เป็นกลุ่มของไอ้เอียงก็ไอ้ท้าวลำไพ
เท้าลำไพ
อันนี้ มหาชัยอันนี้เป็นกลุ่มของไอ้
มหาชัย
นพเก้า
นพเก้านะคะ
นพเก้าแต่มันไม่อีกตัวหนึ่งได้คล้ายกันซื้อคือกัน
จ้า
คือมันยังบุจำไม่ได้
โอ้โหนพเก้า งามมากๆเลย
แมน ดารานพรัตน์เนาะตัวนี้เนาะ
ดารานพรัตน์
นี่ก็นพเก้า อันนี้มงคลปฐม
จ้า โอ้ตายตายสะอ่อนบอนคุณลุง มีแต่สวยๆ
มงคลปฐมอันนี้ไอ้หยาดฝนผู้ยโชติ
หยาดฝนผู้ใหญ่โชติ
นอกระไรบริแบง
อัน
นพเก้า
คุณลุงขาหยาดฝนนี่เขาจะกัดสีเยอะกว่านี้บ่คะ
แมนบางที่ มีแต่สีชมพูหมดเลยก็มีสีแดงหมดเลยก็มีมันขึ้นมา
อ๋อ อยู่บ้านมีต้นหนึ่งบ่ฮู้ชื่อไหมค่ะก็เลยว่ามันแม่นตัวนี้บ่ซั้นดอก
แล้วแต่มันสิเป็นไป แล้วแต่กับ
ค่ะ
สองฝั่งโขง
สองฝั่งโขง
อันนี้ธาตุบางแก้ว
ธาตุบางแก้วนะคะ
อันนี้ อันอย่างก็เจ้าปอแก้วไม่ว่าท่านกัดสีโอ้ยไม่ว่าท่านใดนี่ดังนะ
จ้า
อันนี้ไอ้เจ้าสาวแสนสวย
เจ้าสาว
นะ
เจ้าสาวนี่อันเคยพาไปแล้วนะคะ
เคยผ่าอยู่ดิแต่ว่ามันได้ต้นเดียว
แต่ว่าได้แค่ต้นเดียวแม่นบ่คะคุณลุงก็เลยโอ๊ยบ่พาดีกว่าเนาะ
แมน ค่ะแมนอันนี้นางมณีวาสนา
โอ้นางว่ามีวาสนา
อันนี้อะไรบ่ อย่างก็
ธาตุบางแก้วนะคะ
ธาตุบางแก้ว แมน
ตายตายแล้ว
หนุมานอย่างก็ที่ดังๆซื้อพร้อมกันแต่ว่าตัวนี้ง่ายกว่า
หนุมานประสานกาย
นี่ซื้อมาพร้อมกันเลย
เขาจะใหญ่ซ่าค่ะต้น
แมนเลี้ยงยาก
ป้อมแบบบ่ค่อยใหญ่ค่ะ
อันนี้ลูกไม้
ป้าลูกไม้ลูกไม้สวยมากๆเลย
เลี้ยงง่าย แมน
ตัวนี้เป็นลูกไม้
ลูกไม้ อันนี้ไอ้ จำซื้อบ่ได้อันนี้ <laughs> สีเบญจรงค์
จ้า
สีเบญจรงค์
สีเบญจรงค์
แมน
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งโซนนอกตู้นะคะ
อันนี้จับจุ่ม
จับจุ่มโอ้ยมือหนีไทยอันท่ามกลางสายฝน
แมน จับจุ่ม
คุณลุงบอกว่าไหนๆก็ถ่ายแล้วถ่ายให้หมดเลยนะคะ
จับจุ่มอันนี้จับจุ่ม
จ้าจับจุ่มจับจุ่มมีอย่างแน่เนาะค่ะลุงด้านนี้
อันนี้อันเอียงก็ไอ้ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎเนาะค่ะ
อันนี้อันไก่ราชาวดี
ไก่ราชา
ส่วนนี้นะที่เป็นพวกมหาพลพวกไอ้ปนกันนะมหาพลกับนายเมืองมันคือกันนี่นายเมืองก็ได้อยู่
จ้า คล้ายๆกันเนาะค่ะ
แม่น อันนี้ไอ้ น่าจะเป็น สุโขทัยสองเนาะ
จ้า
ปีกินนารี
ปีกินนาริโอ
ฤาษีโคบุตร
ฤาษีโคบุตร
อันนี้เป็นไอ้นางกิรินี
นางกิรินีเทวีตับนางสงกรานต์เด้อค่ะ
อันนี้อันน้ำโชคไก่
นำโชค
ถ้าประกาศมันจะปลายม่นนะ
จ้า
อันนี้ก็สิเป็นจอมทัพอันนี้จำซื้อไว้อันนี้ลูกไม้ อันนี้สร้อยคีรี ไม้โบราณ
ไม่โบราณ
แม่นอันนี้
ไม่แน่ใจว่าเจริญกรุงบอนะคะคุณลุง
น่าจะแม่นนี่
จ้า
อันนี้เหม็นยังก็
นายทองหมิน
<laughs> ตับวิรชน
จ้า มื้อนี้สิพาเบิ่งแบบเร็วๆเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าฝนตกค่ะ มากับฝนอีกแล้ว ฝนกำลังแบบดีเลยค่ะทางร้อยเอ็ดนี่ฝนดีขนาด
ผมเป็นภูมิแพ้ได้ปกติผมบ่ออกมาเลย
จ้าอ๋อคุณลุงแพ้ฝนมันบ่ค่ะโอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่พาชม
ย่ายมันจับจุ่ม
จับจุ่มจ้า
แม่น นี่มันไอ้นางกิรินี
นางกิรินี
เรือนหลวง
จ้า
อันนี้คุณเมืองบ่นี่ยังนี่เป็นดำๆนี่จำก็บ่ค่อยได้
โอ้สวยเนาะค่ะต้นนี้
แม่น อันนี้น่าจะเป็นใน กินรัด
ปิ่นลัด
อันนี้สุโขพิษณุโลกป้าย
จ้า
พิษณุโลกป้ายพวกนี้น่าจะเป็นในยังกะ สุโขทัยสองเนาะ
สุโขทัย
มิตรไมตรี
มิตรไมตร
อันนี้
ี
จักยังตะลอบ่ฮะ
ตะหลอไม่โบราณเนาะค่ะตับหยังเนาะตะหลอนี่
ตะลอ ตะลอตะแลนะ
ตะหลอตะแหล
อันนี้พระ ยังน้อจำซื้อพอลืม ตัวนี้ลืม
ตัวนี้คุณลุงลืมชื่อค่ะ
ซื้อ อันนี้ก็ไม่โบราณ อยากลืมตัว อันนี้ไก่อำพันเด้อ
ไก่อ่ำพันเนาะค่ะ
แม่นอันนี้บ่แม่นสุโขทัยสองเลยจะไม่ได้คือกัน อันนี้ไอ้ฮกหลงขาว
หกลงขาว
แม่น
ตับจังหวัดมุกดาหารป้าดอัน
ผมพาตัว
เบบีเพิ่นบ่นี่ค่ะ
ฮะ
คุณลุงพาบ่นี่
แม่นพาแล้วก็เลยเอามาจุ่มไว้ที่จริง้พาได้หลายได้เขาไอ้
โอ จ้า
น้องเขามาเอา
จุ่มจุ่ม
แม่นก็เลยจุ่มไว้ย่านหมด <laughs> อันนี้ลูกไม้แต่ก็งามอยู่ลูกไม้ตัวนี้
สวยมากๆเลยค่ะ
แม่ อันนี้ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎ
หลักดังจังไดบุ เป็นหลักดังดอกอันนี้เท้าหิรันพนาศูนย์ ท้าวหิรันพนาศูนย์นี่เพิ่นจะกัดจากสะดือไปนะ
จ้า
ตัวนี้ไอ้ไก่อำพันเด้อ
ไก่อำพันเนาะค่ะ
อันนี้ดาวเคียงดินเนาะ
ดาวเคียงดิน
อันนี้ไอ้เอียงก็ไอ้ชายชน
ชายชนชายชน
ถ้าเพิ่นเขียวเพิ่นสิใหญ่งาม
จ้า ชายชน
อันนี้ เอียงก็อินทรารังสรรค์
โอ
แดง้สุรินทร์แดงสุรินทร์ นี่ไอ้เอียงก็เจ้าจักรพรรดิ
เจ้าจักรพรรดิ
นี่ท้าวมหาพลที่เป็นจังซี่
จ้า โอ้บอลมีแต่แบบ
ท้าวมหาพล อันนี้ลูกไม้อาจารย์ปอคือหยังนี่แหละ วางสั่นละ
มีแต่สวยๆเลย
อันนี้ก็ลูกไม้นะ <laughs> ลูกไม้
ลูกใหม่ก็สวยสวย
สวยอยู่ ผมพาตัวมันเลยเป็นสีหลายๆจังหน่อย
จ้า
นี่น่าจะเป็นสุโขทัยสอง
นอกจากบอนสีแล้วอยู่นี่ก็มีเป็นอันอะโลคาเซียน้ำเนาะค่ะ กระดาษด่าง อันนี้คุณลุงขายบ่ค่ะ
ไอ้แล้วแต่ยาย
อ๋อใหม่คุณยายของคุณยายเนาะค่ะ
<laughs>
ต้องถาม คุณยายก่อนเด้อค่ะผู้ใดอยากได้ไม่ต้องงามๆเลยค่ะ
ที่ใบนี้ให้งามล่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ
ใบนี้สวยเลย
ดูความด่างของเขานะคะ บอนกระดาษด่างก็มี
ผมก็สิขายอยู่แต่สิขายลูกมันเป็นสั่นละมั้ง
จ้าขายต้นลูกเนาะค่ะ
พี่มาพี่เด้อซุ่มหนึ่ง
ด้านนี้เนาะค่ะ
แม่น
ก็คือแบบว่าปลูกบริเวณแบบน้ำปล่อยน้ำออกมาตรงนี้เนาะค่ะ
ปล่อยน้ำเสียแทนที่สิมัน เอียงก็บ่มีประโยชน์เท่ากับเฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์ไง
จ้า อ๋อด้านนี้มีทั้งโคโลคาเซียอะโลคาเซียตัวนี้ไหมโมจิโต้
<laughs> จักหยังจักหยังเสี้ยวก็เสี้ยว
จ้า
<laughs> อันนี้เอียงก็คือเขาเอิ้น
โมจิโต้ค่ะ
โมจิโต้อันนั้นนะเอียงก็
แบ็ค
แบ็
แบ็คเมจิก
คแม็กกี้เอายางขวม
เลมอนล่ามก็มี
แบ็คโคลอนตรงนี้
แบ็คโคลอน
นอเต็มอยู่พุ่น
จ้า
แบ็คโคลอน
อันนี้ค่ะเกินผู้ใดอยากได้ก็ลองมาถาม
ย่ายรถ
คุณยายดูเด้อค่ะ
ของย่ายอันนี้เอียงก็ นอเต็มอยู่
ไว้เล่าว่าบ่ค่ะ
แม่นว่าเวอร์แล้วไม่หรอ
<laughs>
ของเพิ่น
โอ้กล้วยด่างก็มีกล้วยแดง
อันนี้กล้วยเอียงก็เสือพันธุ์ใหญ่อันนี้แดงอินโดเพิ่งซื้อเข้ามา
จ้า แดงอินโด
อันนี้ฟลอริดา
โอ้ฟลอริดาก็มี
เพิ่งซื้อเข้ามา
จ้า ช่วงนี้ก็ราคาจับต้องได้เนาะ
แมน ผมมักแต่ใดแต่มันแพงเกินประมาณ
จ้า ช่วงนี้แล้วเนาะค่ะเก็บใหม่
แมน
ช่วง ราคาเหมาะสม กะมื้อนี้เนาะค่ะพามาชมไม้สะสมของคุณลุงนะคะ
ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้ขายเด้อ
สะสมปีหน้าพุละขายปีหน้า
จ้า อันนี้เลี้ยงมาโดนไปค่ะคุณลุงเขาวงการโดนไปค่ะ
ผมเข้ามา3 ปีแต่ผมสะสมอย่างละนิดมือละหน่อยนะ
อ๋อก็คือเล่นมาโดนแล้วเนาะค่ะสะสมมาแต่โดนแล้ว ถ้าแบบว่า คุณผู้ชมเพิ่นอยากเขามาเยี่ยมชมนี่ทางคุณลุงอนุญาตให้เขามาเยี่ยมชมได้
กระชมได้อยู่ครับ
ค่ะ กะฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้คุณผู้ชมทางบ้านที่เพิ่นชมคลิปแน่เนาะค่ะ
ก็ไอ้บ้านดงบังอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตำบลหนองขุ่นใหญ่
ค่ะ คุณผู้ชมถ้าอยากมานะคะให้ปักพิกัดมาที่ไหนนะคะคุณลุง
ร้านเยาวเรศ บ้านดงบัง ตำบลหนองขุ่นใหญ่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะหรือว่าไผมาว่าถือกระถามทางเพิ่นแถวนี้เนาะค่ะ
แมน
บ้านคุณลุงแหลมเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ